สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ด้วยกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง YouTube ดี เจ ชานนท์ดัมซิ่งไทยแลนด์นะครับวันนี้อยู่กับซูมิโตโม่ครับผม ทีมงานเสี่ยปิ๊กนะฮะ เขยบ้านใหม่ครับผม ซูมิโตโม่คันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะฮะ ธรรมะทแมงแหมสดส่งสวยงามมากครับ คล่องแคล่วครับคันนี้ ขับขี่โดย เสี่ยปิ๊กเลยฮะเจ้าของรถรถ อ่าเท่าแก่เองฮะขับขี่เอง แล้วก็คันนี้ก็จะเป็นร็อกกี้ครับผมสายเขียวนะฮะ น่าจะหลายปีแล้วครับคันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าครับผม บรรทุกดินสวยๆครับผม วันนี้บริการที่บ้านใหม่ตำบลสามแวงนะครับอำเภอห้วยราชนะฮะใครที่ต้องการดินครับผมก็ ติดต่อได้ครับผมกับเสี่ยปิ๊กครับผม อ่ะ ออกแล้วครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าชิวๆครับผมสบายๆฮะ อ่า ร็อกกี้ครับผมคันนี้ก็แต่งสวยงามนะฮะ นี่ครับซูมิโตโม่ ฮะ นี่มีรถหลากหลายคันนะครับคันที่จะเข้าคิวต่อไปก็จะเป็นในส่วนของเมกาห้าร้อยคันนี้ตอนเดียวครับผมสีจะออกอ่า น้ำเงินน้ำเงินบรอนซ์ไหม สีว่าไง เงินบรอนซ์บ่ นะ จะออกยังไงเนี่ยน้ำเงินบรอนซ์นะฮะประมาณนี้แหละเพราะว่าสีน้ำเงินนี่ก็อีกอย่างหนึ่งครับผม คันนี้ไม่แน่ใจว่าเครื่องเท่าไหร่นะครับไม่ได้ถามเจ้าของนะฮะ ทำงานธรรมะทแมงครับผมกับแมคโครคันนี้เนี่ยสุดยอดนะ ไม่กี่ตักก็เต็มแล้วครับผม แล้วก็ยังมีรอคิวอีกหลายคันครับผม เนี่ยฮะว่าจะเป็นเดก้าครับผม ชอชนะรุ่งชนะรุ่งรำนะฮะชะรุ่งรำนะฮะแม่อ่านผิดครับผม แล้วก็จะเป็น คันนี้ครับผม อีซูซูร็อกกี้ครับผมสายเหลืองก็มาครับผมอยู่ฝั่งนู้นนะฮะตามคิวครับวันนี้ ออกแล้วครับผมเมกาห้าร้อยตอนเดียวครับผมสีออกน้ำเงินบรอนซ์นะครับคิวต่อไปเป็นคันไหนฮะ คุณเดก้าครับผม ประมาณแรงกันนี่
สองสิบ
สองหนึ่งศูนย์ครับผม เดก้าครับผมสายเขียวครับพี่น้อง มารับดินนะฮะ บารุอะไรจะปิกเลย สลับเนี่ย
นี่เราบอก
อ๋อ เสร็จกระจวดครับ เดก้าสองหนึ่งศูนย์ครับผมปะทะ ไมโครนะฮะอันนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรง ซูมิโตโม่ครับ สู้ชีวิตกันต่อไปครับพี่น้องช่วงนี้โควิดนะฮะทำงานก็จะหางานทำค่อนข้างยากนะครับ อาชีพขนดินของเราเนี่ยก็พอมีงานครับ อาจจะ มีบ้างไม่มีบ้างนะครับตามนั้นครับ สู้ชีวิตกันต่อไปครับพี่น้อง บารถจะบอกบอกจะบอกจะเติมเลยจะบอกนะ มันต้องถ่ายคลิปเลย จะมันถ่ายรูปตัวเองนะ บอกใช่ครับ ไว้นี่จูสั้นหนึ่ง
เดี๋ยวนะรู้เลย
นี่สิหมดเอง <coughs> คล้ายเลย <laughs> ถ่ายปลาแม่พันธุ์นี่ เต็มแล้วครับผมแมคโครส่งสัญญาณ นะฮะออกแล้วครับผมเดก้าสองร้อยสิบนะในวันนี้ทางอาจจะเนิร์ดๆนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่า รถทุกคันบอกว่าสบายๆนะฮะ ทดเฟืองทดอะไรเรียบร้อยหมดครับผม ไม่มีปัญหากับการขับขี่นะฮะ เรียบร้อยครับผมส่งเดก้านะฮะไปส่งดินครับผมต่อไปเป็นคิวของ ผู้ใหญ่เจริญนะฮะแม่ <laughs> ชื่อสุดยอดเลยนะเจริญน่าจะเป็นภาษาลาวนะครับ บ้านผมไม่รู้จักบ้านผมเขมร <laughs> อ่ะร็อกกี้แม่กันชนน่ารักมากเลยอ่ะ เออนะ นะนี่แต่งโครเมียมนะฮะชุดกระจกนะครับ ก็ ซึ่งอีสานมาเข้าคิวรอนะครับ เป็นคิวของร็อกกี้ครับผม อันนี้น่าจะเป็นร้อยเก้าห้าสติ๊กเกอร์ร้อยเก้าห้าไม่รู้เครื่องเท่าไหร่นะฮะ ลืมถามเจ้าของ ยังอยู่ด้วยกันกับทีมงานเสี่ยปิ๊กครับผมแมคโครสายลุยนะฮะหนึ่งสองห้า สวยครับแมคโครคันนี้นี่ชอบมากฮะ กระทัดรัดนะเล็กน่ารักนะแล้วก็ทำงานแบบว่า ชิวๆฮะ การซื้อแมคโครนี่ก็ต้องเลือกดีๆนะฮะในส่วนของรถมือสองเนี่ยก็เหมือนกับเมียนะฮะ เมียมือสองก็ต้องเลือกให้ดีหน่อย เจอเครื่องหลวมก็หลวมนะก็เหมือนกันกับรถ <laughs> เออพระเจ้า อ่ะ แมคโครส่งสัญญาณแล้วครับผม ร็อกกี้ได้เวลาออกตัวฮะ คนขับนอนหลับหรือเปล่า ไม่ได้ยินเสียงแตรนะฮะ <laughs> เอ้าบีบแตรรอบที่สองนะเออเขาคิดว่ายังไม่เต็มมากนะ ที อ่ะต่อไปเป็นคิวของเซิร์งอีสานครับผมสายเหลืองฮะคันเดียวนะ แหมรู้สึกจะเครื่องเล็กกว่าเขานะฮะคันนี้ร้อยเจ็ดห้า จี โอ เจ็ด ซี ครับ รถใครก็ไม่รู้ ออกแต่สายเหลืองนะเหมือนหลวงพ่อเลยครับพี่น้อง <laughs> อ่าเดี๋ยวขยับขาตั้งกล้องนิดหนึ่ง เนี่ยครับ แมคโครก็เหลืองครับผมรถก็เหลือง เอาว่ากันไปครับพี่น้อง นี่คือเซิร์งอีสานออนทัวร์ นะฮะจัดเต็มครับผมรถแห่ออกงานไม่ได้ครับผมตอนนี้ก็ จัดเต็มให้พี่น้องเลย อ่ะ ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับ อ่ะออกแล้วครับผมเซิร์งอีสานนะฮะ ขับโดยชิดบอยครับผม อ่า สุดยอดครับผม ต่อไปก็เป็นคิวของสีน้ำเงินครับผมสายน้ำเงินนะฮะ เมกาเหมือนกันครับพี่น้อง สู้ชีวิตกันต่อไปครับ อ่ะ โอเคครับสายน้ำเงินเข้าคิวครับพี่น้อง